สวัสดีค่ะ วันนี้สุ จะพาไปเก็บซูชินี่นะคะ หรือบวบฝรั่งค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาตัดซูชินี่กันค่ะ มาค่ะ กล้องค่ะ มาดูค่ะ คอมเฮีย ค่ะ ค่ะพานดู แขนนานนะ อันนี้ค่ะ เราก็มาตัดนี่ค่ะ ตัดตรงนี้เลยนะคะเฮียเฮียนะ เมสเฮียเนาะ โอเค เราก็มาตัดนะคะ ค่อยๆตัดค่ะ โอ้ย ตัดโดนใบค่ะ <laughs> เดี๋ยวตัดโดนใบขาด นี่ละค่ะหนึ่งหัวค่ะ ปกติหัวเขาจะใหญ่กว่านี้ค่ะ แต่อันนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้ากินประมาณเนี้ย จะหวานมากค่ะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวสุจะฝากเขาไว้ก่อนนะ ค่ะ โอเค เรามาตัดกันอีกหัวหนึ่งนะคะ อย่าใส่ค่ะ นี่ค่ะ ดูดีๆนะคะ ดูดีๆค่ะ Stop <laughs> Stop โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดอีกหัวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ กล้องมาใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็ค่อยๆตัดดูดีๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนใบบางทีบาง อันเขาก็ดอกยังเล็กอยู่ค่ะ เราก็ตัดอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆตัดค่ะ เผื่อไปโดนอีกหัวหนึ่งนะคะ เพราะเขาดกมากค่ะ นี่ค่ะ หัวใหญ่ไหมคะ ใหญ่ไหมคะ นี่ค่ะ สุก็ตัดได้มาสองหัวค่ะ เดี๋ยวสุไว้กินหัวหนึ่งอีกหัวหนึ่งก็จะไปแจก เอาไปให้ เพื่อนบ้านกินค่ะ นี่ค่ะ สุเก็บมาได้สองหัว อีกหัวหนึ่ง สุก็จะกินเอง อีกหัวหนึ่งก็เดี๋ยวไปให้คุณตาค่ะ แฟนสุเขารู้จักกับคุณตา เขาก็จะไปให้คุณ ตาได้ชิมค่ะ เดี๋ยวสุจะไปรดน้ำต้นไม้กันค่ะ เดี๋ยวไปรดน้ำผักกันค่ะ เราไปดู สุตามไปดูสุรดน้ำผักนะคะ นี่ออก แคสซี่ ในโมเมนต์ แคสซี่ แล้วก็มารดน้ำผักกันนะคะ นี่สุก็จะรดมะเขือเทศก่อนค่ะ นี่ค่ะ มองไม่เห็นนะคะ อันนี้บางทีเราต้องใส่ แต่ที่เห็นใส่กระบอกตรงนี้ค่ะ เพราะมะเขือเทศถ้าเขาโดนน้ำมากๆเขาจะเน่าค่ะ เราก็เลยต้อง เหมือนเจาะขวดน้ำมาเจาะรูไว้ค่ะ เพื่อให้น้ำเขาซึม ดีค่ะ เพราะว่าถ้า เราลดมะเขือเทศตรงรากเขาเลย โคนเขาก็จะเน่าค่ะ เนี่ย ฟอสคาเมล่ามันเนี่ยคุกเฮียคือพีเซนเนี่ยdie Leute Moment นะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ค่ะ นี่ค่ะโอ้ย ก็จะทำการลดให้มันชุ่มๆหน่อยนะคะ เพราะว่า บางทีเขา วันนี้แดดดีค่ะ ช่วง 2-3 วันก็มีแดดดีค่ะลดให้ชุ่มๆเลยค่ะ ค่ะ ก็จะลดให้ชุ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำการลดให้ชุ่มเลยค่ะ ชาซี มาร์คดู ก็ลดไปด้วยค่ะอันนู้นก็จะเป็นต้น มะขามออกดอกแล้วค่ะ สวยค่ะ ต้นลิลลี่ค่ะ ดอกลิลลี่ แล้วก็ ต้นมิ้นท์ค่ะ นี่ค่ะผักสลัดก็ออกดอกแล้วค่ะ บางอันที่สุดตัดไปเขาก็แตกหน่อนะคะ แตกหน่อขึ้นมาค่ะ การลด แปลงนี้คุณจะลดเร็วๆหน่อยนะคะ แต่แปลงนี้คุณจะทำให้ดูช้าๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราลดช้าๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเหมือนกับแบบเรา เพราะว่าสูไม่ได้ทำ สายหยดน้ำอะค่ะ เพราะเราต้องรดน้ำเองแบบนี้ค่ะ อันนู้นก็รดแบบเร็วๆค่ะ แต่อันนี้สุจะทำให้ดูนะ เวลาสุรดจริงๆสุจะรด ประมาณนี้ค่ะ คือรดช้าๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่า ก็ประหยัดน้ำด้วยค่ะ เพราะเราไม่ได้ทำ หยดน้ำไว้ค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็สุก็ถ้ารดเองสุก็จะลดประมาณนี้ค่ะ นะคะ ให้เขาได้ หลายๆต้นนะอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลดช้าๆแบบนี้ จะมาลดอีกแปลงหนึ่งนะคะ ค่อยๆลดแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเรา มีผักเยอะค่ะ ก็อาจจะลดไม่ทั่วทุกต้นนะคะ ก็ลดเป็น บางอย่างค่ะ หนูก็อาจจะลดไม่ทั่วทุกต้นก็ เพราะเราไม่ได้ทำ หยดน้ำไว้สุก็ลดเองค่ะ นี่ก็ลดไปด้วยเลยค่ะนี่ค่ะ บรอกโคลีค่ะ ลดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เพราะสมไม่ได้ทำที่หยดน้ำไว้ แบบนี้ค่ะ สุก็ต้องค่อยๆลดแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เกรงใจแฟนค่ะ เพราะแฟนเป็นคน ถ่ายกล้องให้ค่ะ แกก็ไม่รู้จะรีบไปไหนอะแฟนนะคะ ไม่รู้จะรีบจังเลยค่ะ ถ้าสุลดเองนะ ถ่ายกล้องเองได้สุก็จะแบบ ค่อยๆลดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆลดเองไปเรื่อยๆ ก็ลดไปเรื่อยๆนะคะ สูก็มีกระถางค่ะ อันนี้ก็ ทีนี้ผักชีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ปลูกแล้วไม่ค่อยโต แต่สูเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้คือรอบที่สอง เขาจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ใบแมงลักค่ะ งามมากค่ะ แมงลักงามมากเลยค่ะ หัวละพาก็งามค่ะ สะระแหน่ด้วยค่ะ ตะไคร้ ก็เซอรี่ที่สูบปลูกไปค่ะ ลดไปด้วย หอม มีฟักทองตรงนี้ นี่ค่ะ เขาต้องการน้ำเยอะค่ะ เพราะว่า 2-3 วันก็แดดดีค่ะ ต้องรดน้ำเยอะๆหน่อยค่ะ สุจะรดเขาให้ชุ่มเลยนะคะ ให้ชุ่มเลยค่ะ เราก็จะทำการรดผักสลัดด้วยนะคะ ผักสลัดที่สุปลูกค่ะ บางทีมันก็จะมีตัวทากกินค่ะ บางต้นที่ ไหนคะ งามไหมคะ งามนะคะ ก็ลด ไปด้วยค่ะ อันนี้เขาแบบ โอ้ย ค่ะ ต้องคอยระวังค่ะ เพราะเขาต้น เราดึงแรง แรงไม่ได้ค่ะ กลัวเขาต้นเขาจะเปราะหักง่ายนะคะ หนูก็ต้องคอยระวังอะค่ะ นี่ค่ะก็ทำการลดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ อีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้สุก็มารดน้ำผักค่ะ ช่วงยามเย็นแบบนี้ค่ะ ก็ อากาศก็ดีค่ะ ไม่ร้อนมากค่ะ สดชื่นดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ